ผมในงานป้องกันทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับผมที่เราจะมาฝึกทบทวน
อืม
ครับผมสันตินิดาโพครับผมพนักงานขับรถดับเพลิงเทศบาลเมืองบึงกาฬครับผม
ปลาสติ๊ก เออ เสียงเขาอยู่บ่เสียงเขาอยู่บ่
ก็เราก็จะมาฝึกทบทวนเรื่องเชือกครับผมเรื่องเงื่อนเงื่อน สิบเงื่อนสามหมวดหมู่ สามหมวดหมู่มีอะไรบ้างหมู่หมวดหมวด ครูครูเอกนะครับผม ก็ชำนาญเรื่องเชือกนะครับผม อ่ะเชิญเลยครับครู
ตบสามเทียกับพ่อยังตบเจ้ามานั่ง
วิดีโอไม่ใช่ภาพนิ่ง
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
นี่
มาเรียนรู้หรือว่าทบทวนเรื่องเงื่อนเชือกแล้วก็เชือกของบุคคลนะครับ เชือกเงื่อนเชือกจะแบ่งออกเป็นสามหมวดนะครับ หมวดต่อเชือกหมวดฉุดดังดึงล้างลากแล้วก็หมวดช่วยชีวิตนะครับ
ไปไหนกัน
หมวดที่หนึ่งนะครับหมวดต่อเชือก ประโยชน์คือ เชือกขาดและขนาดเชือกไม่เท่ากันนะครับ
ครับเงื่อนแรกจะเป็นเงื่อน
ปล่อยงูครับปล่อยงู
พี่รอดนะครับ หมวดต่อเชือก
ที่รอดซ้ายทับขวาเอาไปปฏิบัติเลยนะครับปฏิบัติเลยจะได้รวดเร็วนะครับ
ตามเลยนะครับตามเลยนะครับผม
ขวาทับซ้ายนะครับ
มาทันงู
ยกขึ้นให้ดูนะครับผมยกขึ้นให้ดูนะครับ
ซ้ายทับขวานะครับ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายนะครับ
ต่อเชือกนะครับผมจะเป็นเงื่อนที่รอดเอาเงื่อนที่สองครับผมเงื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ซ้ายครับ อย่างนี้นะครับทำอย่างนี้
เงื่อนขัดสมาธิครับผม
สอดขึ้นนะครับ
นิ้วมือนะครับผมนิ้วมือผ่านนิ้วมือนะครับ
ออกมา
โค้งลงไปนะครับ สอดเข้าไปในนิ้วมือครับผมช้าๆครับครูหันหลังก็ได้ครับผมหันหลังยกขึ้นเลยครับผม
ก็
โอเคครับ
ยกขึ้นมาจับขาแม่
สอดขึ้นนะครับ
ทางซ้ายป่ะ
เอาตัว
อ้อมนิ้วมือ ลงมาข้างล่าง อ้อมลง
เอานิ้วมือเอามือนิ้วชี้นิ้วครับผม
ก็เหมือน ก็เหมือนเงื่อนที่รอดแหละแต่มันขัดกัน
นี่ไง
ทำให้
อ่ะพี่ลำดูดูช่วยหน่อยครับ
เอาไม่เอาไม่ออกไหม
ได้ไหมครับได้ไหมครับแล้วก็สอดขึ้นหานิ้วมือ แล้วก็ดึง
โอ้ยป่านนั้นมึงก็อยู่เฮือเนาะโอดเนาะ
ไม่ถูกครับไม่ถูก เกมสอดขึ้น
ป่านนั้นมึงก็อยู่เฮือเนาะ
ไม่ไม่ไม่
เอานิ้วมือขึ้นมา
สอดข้อนี้ ไป
เกมเด้อบ่เป็นเกมเด้อ
เออแล้วก็แล้วก็มากำ
ได้
อืมอะไรพันอยู่
เกม เกมเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไงต่อ
ความถูกจะเป็นลักษณะนี้ครับ
ไงต่อ
ฮะ
สอดขึ้นมา
ลักษณะนี้ครับ
สอดขึ้นปุ๊บปุ๊บ
อ๋อเข้ามาข้างในโอ้ย
คุณครูคุณครูพิเศษวันนี้
เข้ามาข้างใน
เข้าข้างใน
แค่นั้น
เหลือแค่นั้น
แกยังว่าเหมือนเงื่อนพี่รอดแต่มันขัดข้าง
อันนี้อย่างนะ
ลูกเสือมึงให้เนตรนารีสอนได้ไงวะ
เดียวเลย
เสียผมโดดครับ
ด้วยว่า
โอ้ผมติดเลยไม่เสียเลยติด แล้วล่มเลยตอนนั้น
มึงจะดึงนิ้วมึงเด้อ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
เอานี่บุคือกันเหรอ
เอาใหม่ทำเอง
อืม
สอบตกด้วยในมอนี่
ทำใหม่ ไม่ผ่าน
ขัดสมาธินะครับ สอดขึ้น
หลังยกขึ้นแล้วหลังยกขึ้นเลยเออไม่เห็นสอดขึ้น
สอดขึ้นที่หนึ่ง
นิ้วมือผ่านไป
มึงก็เอานิ้วขึ้นเหมือนไอ้เอ๋ดิมึงไม่เอานิ้วขึ้นมึงก็ไม่รู้เรื่องดิ
เดี๋ยวได้เลยนี่
ภาษา
ใต้ตัวนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูอย่าง
หน้าเฮ็ดได้เลย
ตีข้อมือมัน
เอาไง
มันเห็นว่าได้ละตีข้อมือมันนี่
ดึง เชือกมันจะแข็งนิดนึง
ถ้าขัดสมาธิตัวนี้มันจะกระเดียออกมานี่
ไม่แล้วถ้าเอา
มันขัดกัน
ไม่เอาสูตรตัวนี้
ของเราก็ดึง
เนี่ยขวาทับซ้าย แล้วก็มาขวาทับซ้าย
พวกนั้นมันแม่นเด้มึงเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเด้มึงแม่นเนี่ย
จะขัดสองข้าง
จะไม่ได้เลยจังเลย
ผ่านไหมครับผ่านไหม
เอาลองสูตรแม่ลองสูตรดูสิแม่
มันจะสู้ยังไงขัดสมาธิมันสู้ไม่ได้
ต่อไปนะครับผ่านไหมครับผ่านไหม
ไม่เหมือนกันนะ
ต่อไปเงื่อนประมงเงื่อนประมงหรือว่าหัวล้านชนกันนะครับ
มันไม่ถูก
หัวล้านชนกันครับเงื่อนประมงนะครับผม เงื่อนประมง
ไม่รู้ว่ามันยึดถือ
แล้วก็มัดทีละด้านนะครับ
ไม่ทำอย่างนั้นผมก็ทำได้วิดีโอ
ลองเลยทบเชือกเข้ามาสองเส้นพี่เอ๋
มาแล้วก็ไปสอน
ทบเชือกเข้ามาครับผม
เชือกให้มันยาวก่อน มัดทีละด้านนะครับ
ทำแบบนี้มันจะเหมือนกัน
มัดทีละด้าน
ก็นี่ไงเอาเจ้าของ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันธรรมดาเนี่ยแต่ว่าแม่แม่แม่อ๋อมึงเอานี่นี่
โมแมนโม โมแมน
ปลายมัดนะครับ ปลายเชือกมัดนะครับ
ฟังหนึ่งถืออยู่ฟังโมถือ
ปลายเชือกมัดนะครับ
มันจะได้กันวะ
มัดให้มัน ปลายเชือกต้องชี้ไปทาง
ไปเชือกจะชี้ไปทางฝั่งไหนฝั่งมัน
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกไหมครับครูครับ
ถูกครับหรือยังครับ
เอาได้ครับ
ครับครับ
มามาแทรกครับมาแทรกไม่ใช่ครูเรามาแทรก
เชือกมันแข็งอยู่นะ คือว่าบัดนี้
ครับมัด
โอ้ยคือกันเนาะเบิดเมือง
ผ่านไปสามเงื่อนแล้วนะครับ ติดตาม
ผ่านครับผ่าน
ต่อไปครับ
เดี๋ยวเด็กชายเกมครับ